เทศบาลตำบลคลองแงะ ในปี พ.ศ. 2542 ได้ใช้ชื่อเทศบาลตำบลพังลา และต่อมาในปี พ.ศ. 2550 ได้เปลี่ยนเป็นเทศบาลตำบลคลองแงะ จนถึงปัจจุบัน เทศบาลตำบลคลองแงะ ตั้งอยู่ที่ 48 หมู่ที่ 5 ถนนกอบกุลอุทิศ 3 ตำบลพังลา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งมีประชากรจำนวน 8,138 คน ความหมายของธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาลคืออะไร ธรรมาภิบาล Good Governance หมายถึง หลักการบริการที่โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ป้องกันการทุจริตและคอร์รัปชัน รางวัลด้านธรรมาภิบาลของเทศบาลตำบลคลองแงะ รางวัลที่เทศบาลตำบลคลองแงะได้รับ 1. รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารงานโปร่งใสจากหน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแล 2. รางวัลบริหารงานดีเด่นด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน แสดงถึงความสำเร็จในการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้านนโยบายและโครงการต่างๆ 3. รางวัลด้านการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ที่สะท้อนถึงการดำเนินโครงการที่มีความต่อเนื่องและเกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนในระยะยาว นโยบายด้านธรรมาภิบาลในการบริหารงานองค์กร การนำนโยบายธรรมาภิบาลมาปรับใช้ในการดำเนินงาน 1. ความโปร่งใส โดยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารและให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับการบริหารงาน 2. การมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านการจัดประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชน 3. ความรับผิดชอบ เจ้าหน้าที่และผู้บริหารต้องมีความรับผิดชอบต่อผลการดำเนินงาน 4. ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การดำเนินงานต้องสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ 5. หลักนิติธรรม การบริหารงานต้องเป็นไปตามกฎหมายและหลักศีลธรรม กิจกรรมและโครงการที่สนับสนุนนโยบายด้านธรรมาภิบาล โครงการนวัตกรรมท้องถิ่น การจัดการความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบภาคีหุ้นส่วน โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำจัดปัญหาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มวิกฤตที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที รอเวลาไม่ได้ และต้องใช้ระยะเวลาช่วยเหลือต่อเนื่องยาวนาน และเพื่อสร้างความร่วมมือในการจัดการความเหลื่อมล้ำต่างๆ แบบมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ ท้องถิ่น ท้องที่ เอกชน และภาคประชาสังคม โดยมีการวางแผนออกแบบให้ความช่วยเหลือที่ตรงกับสภาพความต้องการของประชาชน ของปัญหาที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาทางสังคมที่มาลงทะเบียนกับสวัสดิการสังคมได้ครบตามกลุ่มเป้าหมาย ปัญหาในการส่งเสริมธรรมาภิบาลในองค์กร ปัญหาของเทศบาลตำบลคลองแงะ 1. การขาดความตระหนักของเจ้าหน้าที่บางส่วนเกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาล 2. ข้อจำกัดทางด้านงบประมาณที่ไม่เพียงพอในการสนับสนุนโครงการ 3. การมีส่วนร่วมของประชาชนยังไม่เต็มที่เนื่องจากข้อจำกัดด้านความรู้และความเข้าใจ แนวทางในการส่งเสริมธรรมาภิบาลในองค์กร แนวทางของเทศบาลตำบลคลองแงะ 1. ปรับปรุงระบบบริหารจัดการให้มีความโปร่งใส โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเผยแพร่ข้อมูล 2. พัฒนาบุคลากร โดยจัดอบรมเกี่ยวกับจริยธรรมและธรรมาภิบาล 3. เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านการจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีบทบาท 4. พัฒนากลไกการตรวจสอบและป้องกันการทุจริต โดยส่งเสริมให้มีคณะกรรมการตรวจสอบภายใน และเปิดช่องทางร้องเรียนที่เข้าถึงได้ง่าย สรุปประเด็นที่ได้จากการสัมภาษณ์ จากการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลคลองแงะ พบว่าปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ได้แก่ ความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ความพร้อมของประชาชนในการมีส่วนร่วม และข้อจำกัดด้านทรัพยากร โดยประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของเทศบาลมีความชัดเจน แต่ยังต้องการช่องทางที่มีส่วนร่วมที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในการส่งเสริมธรรมาภิบาล การส่งเสริมธรรมาภิบาล โดยการสร้างนวัตกรรมของกลุ่มพวกหนู มีดังนี้ 1. การพัฒนาแอปพลิเคชันเทศบาลโปร่งใส เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลงบประมาณ แผนงาน และสามารถแจ้งปัญหาผ่านระบบออนไลน์ได้ 2. การใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อตรวจสอบและรับรองความถูกต้องของข้อมูลทางการเงินและโครงการต่างๆของเทศบาล กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ